มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็มาฟังหานเซินกันต่อนะคะ เป็นในตอนที่ 347 กันแล้วนั่นเองนะคะยังไงเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังกันต่อได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ 1022 แล้วนั่นเองนะคะมีชื่อตอนว่าแมลงสีทองนั่นเองนะคะยังไงก็ไปฟังกันได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าหานเซินจะได้รับของขวัญมากมายจาก monster ตลอดการเดินทางของพวกเขา แต่ทว่าก็ไม่มีของชิ้นไหนที่เหนือกว่าผลไม้โลหิตและน้ำลายมังกร ของขวัญที่เขาได้จาก monster ขั้นสุดยอดนั้นเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เขาได้รับมา เมื่อใกล้จะออกจากภูเขาภูตผี พวกเขาก็เจอ monster ขั้นสุดยอดอีกตัวหนึ่ง มันก็คือลิงยักษ์ตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็ได้ให้แก้วไวน์เล็กๆกับหานเซิน หานเซินสามารถบอกได้เลยว่ามันคือของที่ได้มาจากพืชจีโน แต่หลังจากที่ตรวจสอบอยู่นาน เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร ลิงยักษ์เองก็ช่วยพวกเขาเดินทางออกจากภูเขาเช่นกัน มันยกสมาชิกทุกคนในกลุ่มของหานเซินขึ้นมาวางลงบนไหล่ของมัน หลังจากนั้นมันก็วิ่งติดต่อกัน 4 วัน 4 คืน ไม่นาน เส้นทางบนภูเขาอันขรุขระก็ได้เปลี่ยนไปเป็นเนินเขาที่เขียวขจี ซึ่งก็เป็นที่อยู่ของม้าหลายตัว พวกมันกำลังวิ่งเล่นไปมาอย่างสนุกสนาน ในที่สุดพวกเราก็ออกมาจากภูเขาภูตผีได้สำเร็จ ทุกคนมีความสุขมาก ลิงยักษ์วางพวกเขาลงและส่งเสียงคำรามให้หานเซินก่อนที่มันจะกลับ พวกเขาก็ใช้เวลายาวนานมากก็จะเดินทางออกมาจากภูเขา มันเกือบจะเหมือนกับพวกเขานั้นได้ฝันไป ทุกอย่างที่พวกเขาได้ประสบพบเจอนั้นเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก แม้แต่ตัวหานเซินเองก็ตาม แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังฉลองหลังจากออกมาจากภูเขาได้สำเร็จ จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น หลิวอี้เสียนกลิ้งลงไปมาอยู่บนพื้นพร้อมกับกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มีบาดแผลเกิดขึ้นที่ร่างกายของเขา ราวกับว่าเขาถูกอะไรบางอย่างเฉือน ตัวของเขาเปียกไปเป็นชุ่มๆด้วยเลือด แม้จะไม่มีใครทำอะไรเขาเลยในขณะที่หลิวอี้เซียนกรีดร้อง เขาก็เริ่มถูกถลกหนังด้วยฝีมือของใครบางคนที่มองไม่เห็น เพียงไม่นานเนื้อของเขาก็ถูกเฉือนออกจนมองเห็นกระดูก แต่บาดแผลของเขานั้นไม่ได้ถึงชีวิต ฆ่าฉันทีได้โปรดละฉันผิดไปแล้ว ทั้งหมดก็เพราะว่าฉันต้องการเวยเวยฉันถึงกับยอมที่จะทำร้ายพวกนายเพื่อให้ได้เธอมาเลยนะ ใบหน้าของหลิวอี้เสวียนนั้นบิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยเลือด ความเจ็บปวดที่เขาได้รับมันเกินกว่าที่เขาจะทนได้ เขาต้องการที่จะตายจริงๆ ทุกคนพอจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น สปิริตที่เป็นเจ้านายของหลิวอี้เสวียนคงตรวจจับได้ว่าเขาเดินทางออกจากภูเขาภูตผี สปิริตตนนั้นจึงคิดว่าหลิวอี้เสวียนนั้นทรยศ ลินเฮอร์หยิบดาบของเขาออกมาและแทงเข้าไปที่หัวใจของหลิวอี้เสวียน พลังชีวิตของเขาได้หายไปจากร่าง ใบหน้าของเขาดูสงบราวกับว่าเขาได้รับการปลดปล่อยจากการที่รอคอยมานาน ไม่มีความจำเป็นที่ต้องให้เขาทุกข์ทรมาน ยังไงพวกเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เขาอาจจะสมควรตายแต่ไม่ใช่การตายที่โหดเหี้ยมและทรมานแบบนี้ หลินเฮ่อพูด ฮานเซินพยักหน้า แม้เขาจะเกลียดหลิวอี้เสวียนและอยากที่จะฆ่าชายคนนี้ด้วยมือของเขาเอง แต่เขาก็ไม่คิดที่จะทรมานหลิวอี้เสวียนแบบนี้ คนอื่นๆเมื่อเห็นหลิวอี้เสวียนถูกฆ่า พวกเขาก็ช็อก พวกเขารู้สึกโล่งอกที่ไม่ได้เลือกไปที่เมือง และยอมเป็นทาสของสปิริต วันหนึ่งพวกเขาก็อาจจะมีจุดจบเหมือนกับหลิวอี้เสวียนก็ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มอนสเตอร์มาทำลายและกินร่างของหลิวอี้เสวียน ฮานเซินจึงเผาศพของหลิวอี้เสวียนทันที เมื่อถึงเวลาที่ต้องออกเดินทางอีกครั้ง พวกเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดี ข้างหน้าของพวกเขามีแค่ทุ่งหญ้าที่กว้างสุดลูกหูลูกตาเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจเลือกทางเดินโดยใช้วิธีสุ่ม มอนสเตอร์ที่ดูเหมือนม้าที่อาศัยอยู่ที่นี่ เหมือนจะหวาดกลัวมนุษย์ก่อนที่พวกเขาจะเข้าใกล้พวกมัน พวกม้าก็วิ่งหนีออกไปไกลแล้ว หลังจากเดินทางไปสักพัก จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียง ทั้งๆที่มีบางอย่างกำลังมุ่งหน้ามาทางพวกเขา แต่ทว่าตอนแรกมันมีแค่ตัวเดียว แต่หลังจากนั้นก็มีมอนสเตอร์สีทองบินออกมาเพิ่มอีก เมื่อเห็นชัดๆ พวกเขาก็รู้ว่ามันคือแมลง แมลงนั้นบินออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มจะปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า ทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีทอง แต่พวกมันไม่ได้ทำให้สนามหญ้าที่พวกเขาเดินอยู่นั้นดูมืดลงเลย กลับกันแสงในบริเวณนั้นสว่างมากยิ่งขึ้น ฉันสงสัยจังเลยว่าแมลงพวกนี้จะให้อะไรกับพวกเรา เฉินหูดูตื่นเต้น แม้แต่ตัวเฉินหูเองจะไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเป็นพิเศษ แต่เขากลับรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ดูว่าพวกมันนั้นกำลังจะนำของอะไรมาบรรณาการแก่หานเซิน แต่หานเซินนั้นไม่ได้คิดเหมือนกับเขา สีหน้าของหานเซินเริ่มเปลี่ยนไป พวกมันไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้ของขวัญใครทั้งนั้น ทุกคนเตรียมตัวต่อสู้ บ้าน่าไม่จริงใช่ไหมเนี่ย เฉินหูไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่หานเซินพูด แมลงสีทองบินเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว พวกมันบินโฉบลงมาและพยายามจะกัดพวกเขาอย่างหิวกระหาย ทุกคนปลดล็อกยีนของตัวเอง และเรียกอาวุธของแต่ละคนออกมาเตรียมที่จะโจมตีกลับ ร่างกายของหานเซินเริ่มลุกเป็นไฟด้วยเปลวเพลิงสีแดง เขาสั่งให้ฟีนิกซ์ตัวหนึ่งพุ่งเข้าไปเผาพวกแมลงที่อยู่ตรงหน้า แต่แมลงสีทองพวกนี้มันมีอะไรบางอย่างแปลกๆ เมื่อเพลิงฟีนิกซ์เผาพวกมันได้ มันก็ไม่เกิดฟีนิกซ์ตัวใหม่ขึ้น อย่างที่ควรจะเป็น และที่ยิ่งแปลกไปมากกว่านั้นก็คือ ไม่มีเสียงประกาศหลังจากที่แมลงตาย หานเซินลองใช้ออร่าของศาสตร์ตงเสวียนเพื่อตรวจสอบแมลงพวกนี้ แต่เขาก็ไม่สามารถตรวจสอบพวกมันได้ กลุ่มของพวกเขาใช้ความสามารถทุกอย่างเพื่อต่อสู้กับฝูงแมลงนี้ แต่จำนวนของศัตรูนั้นมีเยอะเกินไป ถ้าแมลงบินเข้ามาถึงตัวพวกเขาได้ แม้แต่เกราะระดับกลายพันธุ์ก็ไม่สามารถทนต่อการกัดของพวกมันได้ แมลงพวกนี้จะฉีกชุดเกราะของพวกเขาขาดในทันที จากนั้นเสียงกรีดร้องก็เริ่มดังขึ้นในหมู่ของพวกเขา เมื่อหานเซินหันกลับไปมองคนที่ถูกกัด หานเซินก็พบว่าตัวของพวกเขานั้นเริ่มชุ่มไปด้วยเลือด หานเซินพยายามอย่างเต็มที่เหมือนกับทุกที แต่เขารู้ว่าครั้งนี้คงจะไม่สามารถปกป้องได้ทุกคน หานเซินให้วิญญาณอสูรชุดเกราะที่ได้จากเต่าเลือดศักดิ์สิทธิ์ให้กับหลินเวยเวยและพูด ใส่นี่ซะ หลังจากที่เรียกชุดเกราะออกมา เธอก็รู้สึกปลอดภัยจากพวกแมลง พวกแมลงสีทองไม่สามารถทะลุผ่านการป้องกันของชุดเกราะได้ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยจัดการกับแมลงฝูงใหญ่ที่บุกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง พวกมันดูเหมือนกับพายุทะเลทรายในทุ่งหญ้าแห่งนี้ และหานเซินก็คิดไม่ออกเลยว่าจะรอดจากสถานการณ์แบบนี้ไปได้ยังไง เสียงกรีดร้องนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แมลงหลายตัวบินเข้าไปเกาะที่ขาของหวังอี่ ผ่านไปไม่นานขาของเขาก็เหลือแต่กระดูก เขาล้มลงกับพื้น เมื่อล้มลงบนพื้นความสามารถในการป้องกันตัวของเขาก็ลดลงอย่างมาก แมลงนับไม่ถ้วนบินเข้าไปกัดที่ร่างไร้การป้องกันของเขา อีกไม่นานเขาคงจะเหลือแต่กระดูกแน่ ร่างกายของหานเซินลุกโชติช่วงไปด้วยเปลวไฟสีแดง เขาเผาพวกแมลงที่อยู่รอบๆหวังอี่ หานเซินช่วยชีวิตหวังอี่เอาไว้ได้ แต่ก็แค่ฉิวเฉียดเท่านั้น หวังอี่บาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงที่จะสู้ต่อ เฉินหูได้เป็นเหยื่อรายต่อไป เขากรีดร้องออกมาดังสนั่น เมื่อหานเซินเห็นเฉินหูล้มลงไป เขาก็ปล่อยลูกไฟไปทางเฉินหูเพื่อเผาแมลงที่ต้องการจะทำร้ายเฉินหู ตอนนี้หานเซินพอจะยื้อไว้ได้สักพัก แต่เขาก็รู้ว่าไม่สามารถช่วยทุกคนได้หมด เป่าเอ๋อจัดการแมลงพวกนี้ทีสิ หานเซินพูดขอให้เธอช่วยแต่เธอไม่เคลื่อนไหว สายตาของเธอเหมือนกำลังจ้องมองอะไรบางอย่างอยู่ ตัวหานเซินเองสามารถหนีไปได้ทุกเมื่อ แต่ถ้าเขาทำแบบนั้นคนอื่นที่ร่วมเดินทางกับเขามานาน ก็จะตายถูกฆ่าอย่างสยดสยองกันไปหมด หลินเว่ยเว่ยยังปลอดภัยอยู่เพราะมีชุดเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มจะมีรอยร้าวแล้ว ซึ่งมันคงจะรับการโจมตีได้อีกไม่นานนัก เปาเอ๋อยังคงมองไปในทิศทางเดิม ยังไม่มีทีท่าว่าเธอจะเรียกน้ำเต้าออกมา แต่ทันใดนั้นหานเซินก็ได้ยินเสียงดังขึ้น และคลื่นเสียงที่ตามมาก็ทำให้ทุกคนล้มลงกับพื้น มันคือเสียงหอนที่คล้ายคลึงกับเสียงหอนของหมาป่า แต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว ในตอนที่พวกเขายังอยู่บนภูเขาภูตผี เมื่อหมาป่าขั้นสุดยอดได้ยินเสียงหอนนี้ มันก็ปล่อยหานเซินและคนอื่นๆไปในตอนนั้น หานเซินเองก็คิดได้แล้วว่า พวกเขาอาจจะได้รับการปกป้องจาก monster ตัวนี้อีกครั้ง เสียงหอนนั้นมันดังมาก ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าตัวอะไรก็ตามที่ส่งเสียงหอนออกมา คงจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ แต่หานเซินก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ถ้ามันปรากฏตัวออกมา แต่แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากเสียงหอนจบลง พวกแมลงก็ยังคงโจมตีพวกเขาอย่างไม่ลดละ ซึ่งทำให้หานเซินนั้นผิดหวังไม่น้อย แต่วินาทีต่อมา สายฟ้าสีเงินก็ฉีกท้องฟ้าออกเป็นสองส่วน ซึ่งทำให้ทุกคนประหลาดใจมาก พร้อมกับล้มลงบนพื้น ในขณะที่พวกเขาเริ่มจะหมดหวัง สายฟ้าสีเงินก็ผ่าลงมาจากท้องฟ้าอีกครั้ง พวกแมลงที่ถูกสายฟ้าผ่าใสแหลกสลายไปในพริบตาราวกับฝุ่นละออง มันเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนช็อก นอกจากบริเวณที่พวกเขาจับกลุ่มกันอยู่ตอนนี้แล้วนั้น นอกเหนือจากนั้นถูกสายฟ้าสีเงินผ่าฟาดลงมาจากท้องฟ้าราวกับว่าโลกนี้กำลังจะจบสิ้น แมลงทั้งหมดที่บินมาพยายามจะลุมถึงและสังหารพวกเขา ถูกสายฟ้าช็อตตายไปอย่างรวดเร็ว เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย ความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวของหานเซินแต่เขาคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น มีเงาเล็กๆปรากฏออกมาในทิศทางที่เป่าเอ๋อจ้องมองอยู่ มันกำลังวิ่งเข้ามาหาพวกเขา มันคือจิ้งจอกสีเงินตัวเล็ก มันกำลังวิ่งเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆและสง่างาม ไม่มีสายฟ้าลูกไหนผ่าถูกมัน ราวกับว่าสายฟ้านั้นเปิดเส้นทางให้กับมันเท่านั้น บ้านะ หานเซินพูดไม่ออก ตอนนี้หานเซินเข้าใจแล้วว่าทำไมราชาหมาป่าถึงยอมปล่อยพวกเขาไป และทำไม monster ตัวอื่นๆถึงปฏิบัติกับเขาอย่างดี มันเป็นเพราะว่ามีอะไรบางอย่างคอยดูแลความปลอดภัยของเขาตลอดเส้นทางที่ผ่านมานั่นเอง จิ้งจอกสีเงิน หานเซินตะโกนออกมาพร้อมกับวิ่งเข้าไปหาเพื่อนเก่าของเขา สายฟ้าเปิดเส้นทางให้กับหานเซินเดิน เขาคุกเข่าลงก่อนที่จะอุ้มจิ้งจอกสีเงินขึ้นมาและจูบที่หน้าผากของมัน จิ้งจอกสีเงินเลียมือของหานเซิน หลังจากนั้นมันก็ซุกอกของเขา เป่าเอ๋อมองจิ้งจอกสีเงินด้วยความไม่พอใจ ดูเหมือนเธอจะอิจฉาที่มันได้รับความรักจากหานเซิน ในตอนนี้นั้นพวกแมลงได้หายไปหมดแล้ว เมื่อจิ้งจอกสีเงินมองมาที่เป่าเอ๋อ ก็เหมือนกับว่าจะมีประกายไฟเกิดขึ้นในสายตาของทั้งคู่ แต่วินาทีต่อไปทั้งคู่ก็หันหน้าหนีกัน โชคดีที่หานเซินไม่ได้สังเกตเห็นการปะทะสายตากันของทั้งคู่ ครั้งหนึ่งหานเซินเคยขว้างผลน้ำเต้าทิ้งไป แต่จิ้งจอกสีเงินก็วิ่งออกไปคาบมันกลับมาให้เขา ซึ่งทำให้หานเซินรู้ว่าควรเก็บมันเอาไว้ น่าแปลกที่เป่าเอ๋อซึ่งเกิดมาจากผลน้ำเต้าที่จิ้งจอกสีเงินอยากให้หานเซินเก็บเอาไว้ แต่ทั้งคู่ดูไม่ค่อยจะเป็นมิตรต่อกันเท่าไหร่นัก หานเซินอยากจะพูดอะไรบางอย่างกับจิ้งจอกสีเงิน แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น แมลงสีทองตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ร่างกายส่วนล่างของมันเหมือนกับงู แต่ส่วนบนเปลือกที่ดูเหมือนตะขาบ หัวของมันเหมือน กับแมงป่อง และมีเหล็กในที่อยู่ปลายหางด้านหลังของมันด้วย มันดูน่ากลัวราวกับปีศาจที่ขึ้นมาจากขุมนรกที่ลึกที่สุด ท่ามกลางแสงสีทองที่สะท้อนจากเปลือกที่มันเงาของมัน มอนสเตอร์ตัวนั้นได้คำรามออกมา จากนั้นแมลงสีทองก็ชูหางขึ้นและส่ายไปมา ราวกับว่ามันกำลังเล็งมาที่หานเซิน คิดไม่ผิด แสงสีทองถูกปล่อยออกมาใส่หานเซินเต็มแรง และความรุนแรงของมันนั้นถึงกับทำให้มิติรอบๆบิดเบี้ยว จิ้งจอกสีเงินกระโดดมาข้างหน้าหานเซิน สายฟ้าสีเงินเริ่มหมุนวนรอบๆตัวของมันเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนร่างไปเป็นจิ้งจอกสายฟ้าที่ดูดุร้าย ก่อนที่จะส่งแสงสีทองพุ่งเข้ามาถึงพวกเขา จิ้งจอกสีเงินก็ปล่อยสายฟ้าสีเงินออกไปปะทะ จบแล้วนะคะกับตอนนี้ อันนี้คือแบบมิ้นไม่ได้อ่านล่วงหน้านะทุกคน คือมิ้นอ่านไปพร้อมกับทุกคนนะคะ แล้วก็แบบมิ้นแค่เดาเล่นๆหรือแบบถามถึงเล่นๆว่าเมื่อไหร่จิ้งจอกสีเงินมันจะมาปรากฏตัวสักทีนะคะ แต่ในที่สุดวันนี้นะคะฝันก็เป็นจริงแล้วจิ้งจอกสีเงินก็มาปรากฏตัวต่อหน้าหานเซินแล้วก็ทีมงานของพวกเขานั่นเองนะคะทุกคนดีใจมากเลยนะคะ ใน God Sanctuary เขต2เนี่ยจิ้งจอกสีเงินนี้เป็นเหมือนกับบริการดของหานเซินเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเจอกันแล้วนะคะ ในที่สุดดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าจบแล้วเนาะกับตอนนี้ ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อที่ตอนหน้านะคะสำหรับคลิปนี้มิ้นจังขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ